อยากลองไปได้ไกลขึ้น
ลูกค้าจากเมืองพลเดินทางมาเลือกซื้อจักรยานเสือหมอบ TWITTER R15 ชุดเกียร์ หนึ่งศูนย์ห้า ถึงหน้าร้าน มาถึงแล้วพี่ช่างก็ทำการสอนใช้เกียร์กันก่อนเลย จากนั้นก็ไปทดลองปั่นกัน และสุดท้ายไปฟังสัมภาษณ์จากลูกค้าที่น่ารักของเรากันเลย
สวัสดีครับ เราอยู่กับพี่ออฟนะครับ มาจากอำเภอพล
ใช่ครับ
ก็ห่างจากบัวใหญ่อยู่ประมาณกี่กิโลครับ
น่าจะสักหกสิบ
ขอบคุณมากผมเดินทางมาไกลเลยทำไมถึงเลือกเป็นตัว TWITTER R15 Pro ตัวนี้ครับ
น่าจะเป็นความคุ้มนะ คุ้มค่าเหมาะสำหรับเริ่มต้นอย่างผม ผมเพิ่งเริ่มอะครับ ผมก็ไม่มีข้อมูลครับ สวยครับ สวยด้วย
ก็แปลว่าเป็นตัวเริ่มต้นสำหรับคุณออฟนะครับผม วันนี้ไม่ถือว่าเป็นเริ่มต้นแล้วมั้งครับ โอเค ก็คุณออฟก็ได้คำแนะนำมาจากทางแอดมินด้วยเนาะว่ามันคุ้มยังไง เพราะว่าได้ตัวเกียร์ชิมาโน่หนึ่งศูนย์ห้าด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่ามันคุ้มที่สุดในตอนนี้ เห็นคุณออฟบอกว่าเคยปั่นจักรยาน fixed gear มาก่อน อยากจะสอบถามหน่อยนิดนึงว่าปั่นระยะทางไกลขนาดไหน แล้วความรู้สึกในการปั่น fixed gear เป็นยังไง แล้วก็มาลองปั่นเสือหมอบมันแตกต่างยังไงครับ
น่าจะเช้าละยี่สิบขึ้นครับยี่สิบโล
ใช้ความเร็วในการปั่นเท่าไหร่ครับประมาณ
ก็ยี่สิบห้าสามสิบประมาณนี้ไม่ได้เร็วกว่านี้ละหนักใช่ครับไปเกียร์มันหนักครับ
โอ้ปั่น fixed gear มากี่ปีแล้วครับ
น่าจะสามปีสี่ปีได้แล้ว
แล้วทำไมถึงอยากจะลองมาปั่นจักรยานเสือหมอบครับ
อยากลองไปได้ไกลขึ้น เพราะว่าแบบ fixed gear มันหนักอาจจะทำให้ใช้เวลาที่จะไปไกลๆได้ได้นานไปหน่อย ก็อยากไปได้เร็วขึ้น แล้วก็สบายขึ้นหน่อย
สรุปแล้วก็อยากจะลองปั่นในระยะทางที่มันไกลขึ้น ปั่นสนุกขึ้น
ใช่
น้ำหนักเบาขึ้นเนาะ เพราะว่า fixed gear นี่ใช้น้ำหนักหนักมาก แล้วลองมาปั่นเสือหมอบ ลองปั่นดูสักประมาณไม่ถึงหนึ่งโล แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
น่าจะทำได้ตามตามที่ตัวเองอยากทำนะเออแบบ challenge ตัวเองครับว่าแบบน่าจะไปได้ น่าจะไปได้ไกลกว่าเดิมหน่อย
บริการของทางร้านกับทางแอดมินเป็นยังไงบ้างครับ
ผมว่าดีเยี่ยมเลยนะ ผมให้เต็มเลยครับ
ขอบคุณมากครับผม
โอเคครับบริการดีครับ
ต้องขอขอบคุณคุณออฟมากนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ สวัสดีครับ
จักรยานเสือหมอบ TWITTER รุ่น R15 PRO มีจุดเด่นที่ตัวถังและตะเกียบเป็น full carbon น้ำหนักเบาเพียง แปด กิโลกรัม แฮนด์ integrated aero full carbon เก็บสายเนียนกริบ ชุดขับเคลื่อนชิมาโน่ หนึ่งศูนย์ห้า ยี่สิบสี่ speed และระบบเบรก full ไฮดรอลิกชิมาโน่ หนึ่งศูนย์ห้า อาร์ เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ อีกด้วย มีสีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด หก สี สีเทาปูน สีน้ำตาล สีดำ สีขาว สีดำด้าน และสีใหม่อย่างสีแดง สำหรับวันนี้ Jirapanich Bike ขอลาไปก่อน bye